สวัสดีครับท่านผู้ชมเว็บไซต์ ThaiFranchiseCenter นะครับ หรือว่าติดตามผ่าน Channel YouTube ThaiFranchiseCenter วันนี้ผมมีข้อมูลธุรกิจที่น่าสนใจอีกหนึ่งธุรกิจมาฝากท่านนะครับ เป็นธุรกิจ Food Truck นะครับ หรือว่าร้านอาหารเคลื่อนที่นะครับ หัวข้อที่นำเสนอในวันนี้จะเป็นเรื่องของ 3 หัวใจสำคัญในการเริ่มต้นทำ Food Truck อย่างที่ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่า Food Truck นั้นกำลังเป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก เพราะในช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะไปงานเทศกาลไหน ตลาดสุดฮิตที่ใด รับรองว่าคุณต้องเจอกับร้าน Food Truck อย่างแน่นอน เมื่อหลายต่อหลายคนเห็นว่าธุรกิจ Food Truck กำลังเป็นที่นิยม คนจำนวนไม่น้อย จึงมีความคิดที่จะลองทำลองเริ่มต้นธุรกิจนี้ ซึ่งหัวใจสำคัญที่สุดของร้าน Food Truck คือรสชาติอาหารของร้านนั่นเอง ที่ทำให้กลุ่มลูกค้าติดใจไม่หายไปไหน และไม่ใช่แค่เพียงรสชาติอย่างเดียวเท่านั้น ยังมีหัวใจสำคัญอีกประการ นั่นก็คือ การเริ่มต้นทำ Food Truck ที่เราพร้อมจะนำเสนอในวันนี้มี 3 หัวข้อด้วยกันครับ หัวข้อแรก การหาพื้นที่ทำเลที่ตั้ง เมื่อคุณคิดที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจ Food Truck ให้ถามตัวเองก่อนว่าจะไปขายที่ไหน เพราะพื้นที่ทำเลที่ตั้งร้านเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้ร้านของคุณประสบความสำเร็จเลยก็ว่าได้ แน่นอนว่าธุรกิจอย่าง Food Truck รถขายอาหารเคลื่อนที่ มีข้อได้เปรียบคือ คุณสามารถเคลื่อนย้ายสถานที่จำหน่ายได้ตามความต้องการ เมื่อสถานที่เดิมทำกำไรไม่ตรงกับเป้าหมายของร้าน แต่คุณก็ต้องมีสถานที่ในใจสำรองเอาไว้ด้วยเหมือนกัน ธุรกิจ Food Truck ของไทยเริ่มเป็นที่นิยมจากย่านธุรกิจ ย่านออฟฟิศใจกลางเมือง อย่างย่านอารี สุขุมวิท สีลม หรือย่านทองหล่อก็จริง แต่เมื่อธุรกิจ Food Truck ขยายตัวขึ้น ไม่ใช่แค่ย่านดังๆเท่านั้นที่มีร้านขายอาหารเคลื่อนที่ แต่เราสามารถพบเห็น Food Truck ในหลายพื้นที่มากขึ้น ดังนั้น เมื่อคุณกำลังตัดสินใจเลือกทำเลค้าขายของธุรกิจ Food Truck ให้คำนึงถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายเป็นหลัก ซึ่งไม่จำเป็นต้องไปขายในย่านธุรกิจที่มีค่าเช่าที่ ค่าที่จอดรถราคาสูงๆก็ได้ พื้นที่ที่คุณเลือกค้าขายอาจจะเป็นในย่านตลาด ย่านพื้นที่ที่มีคนเดินผ่านเป็นจำนวนมาก โรงเรียน ย่านมหาวิทยาลัย เป็นต้น แต่ต้องขอบอกก่อนว่าการนำรถไปจอดตามข้างทาง ข้างถนนนั้น คุณต้องสอบถามก่อนว่าที่ตรงนั้นสามารถจอดได้หรือไม่ มิเช่นนั้นอาจเกิดปัญหากับเทศกิจหรือเจ้าของสถานที่ก็เป็นได้ อีกพื้นที่นะครับที่จะทำให้ร้านของคุณเป็นที่นิยมและติดตลาดก็คือ การออกร้านตามงานเทศกาลงานอีเวนต์ต่างๆ ที่จัดขึ้น ยกตัวอย่างเช่น งาน Art Box งาน Food Truck Festival หรืองานอื่นๆ ที่เปิดโอกาสให้ Food Truck เข้าร่วมออกร้าน เป็นโอกาสอันดีที่จะได้แสดงรูปลักษณ์โฉมคอนเซปต์ของรถ Food Truck ของท่าน โดยงานเทศกาลแต่ละงานนั้นก็จะมี Year Plan ก็คือสามารถออกได้มากมายตลอดทั้งปีครับ ประการที่ 2 การเลือกซื้อรถที่จะทำเป็น Food Truck แน่นอนว่าหัวใจสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยของการเริ่มต้นทำธุรกิจ Food Truck อีกสิ่งหนึ่งก็คือรถบรรทุกที่มีให้เลือกมากมายหลายแบบหลายแบรนด์ ราคาก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ราคาถูกๆ ซึ่งหากใครที่สนใจจะเริ่มต้นทำธุรกิจ Food Truck แนะนำให้หาข้อมูลดีๆเกี่ยวกับรถที่คุณจะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นขนาดของรถที่เหมาะสมกับพื้นที่ใช้สอยของร้าน ตรงตามความต้องการของคุณหรือไม่ บริการหลังการขายของแต่ละบริษัทเป็นอย่างไร รวมถึงปัญหาอะไรของรถนั้นว่าหาซื้อยากมากน้อยแค่ไหนอีกด้วย ทาง Thai Franchise Center ได้รวบรวมแบรนด์ยอดนิยมที่หลายร้าน Food Truck ในเมืองไทยนิยมใช้รถเหล่านี้ ไปดูกันเลยครับว่ามีรถแบรนด์ไหนรุ่นไหนบ้าง รถยนต์นะครับของยี่ห้อตงฟง DFSK หรือตงฟงมอเตอร์ แบรนด์แรกที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากคือรถบรรทุกขนาดเล็กจากบริษัทตงฟงมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ซึ่งเป็นค่ายรถยนต์ระดับแนวหน้าของจีน ตงฟงมีรถหลายรุ่นที่สามารถทำเป็นร้านอาหารเคลื่อนที่ได้ และในปัจจุบันตงฟงไม่เพียงแต่จำหน่ายรถบรรทุกเพื่อ Food Truck เพียงอย่างเดียว ตงฟงยังรับออกแบบร้าน Food Truck อีกด้วย ราคารถรวมค่าตกแต่งเริ่มต้นที่ 458,000 บาท แบรนด์ที่ 2 นะครับ Suzuki รุ่น Carry Suzuki เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์รถที่คนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว ซึ่ง Suzuki Carry ได้รับความนิยมไม่น้อยจากผู้ที่ทำธุรกิจ Food Truck เนื่องจากรูปทรงรถที่ค่อนข้างดูดีและแข็งแรง สามารถรองรับการบรรทุกได้เทียบเท่ารถกระบะขนาด 1 ตันโดยทั่วไปเลยทีเดียว อีกทั้ง Suzuki Carry ยังถูกออกแบบมาด้วยรูปโฉมสุดน่ารัก ทำให้เหมาะสมกับธุรกิจที่จะนำรถไปทำเป็น Food Truck ร้านขายอาหารเคลื่อนที่อย่างแน่นอน สนนราคานะครับ ค่ารถเริ่มต้นที่ 69,800 บาท แบรนด์ที่ 3 นะครับ Tata Super S นับว่าเป็นแบรนด์รถที่ได้รับความนิยมในการทำธุรกิจ Food Truck พอสมควร รุ่นที่นิยมนำมาใช้ชื่อว่า Tata Super S City Giant ใครที่กำลังเริ่มต้นคิดจะทำธุรกิจ Food Truck ก็สามารถไว้วางใจมั่นใจในเรื่องของการบรรทุกได้ เพราะรุ่นนี้มีสโลแกนว่า ใหม่ 1 ตัน ยักษ์ขยัน Tata Super S City Giant Tata Super S ถือเป็นรถบรรทุกเพื่อการพาณิชย์ขนาดไม่ใหญ่จนเกินไป และถือเป็นรถบรรทุกเล็กเพื่อการพาณิชย์อย่างแท้จริง มีความคล่องตัวในการใช้งานในเขตเมือง ขนของสะดวกจุใจ สนนราคาเริ่มต้นนะครับ ค่ารถอยู่ที่ 366,000 บาท แบรนด์ที่ 4 นะครับ ฉางอาน อันนี้จะถือว่าเป็นแบรนด์สุดท้ายที่เรานำเสนอและรวบรวมมาให้ท่านนะครับ ฉางอาน รุ่นที่นิยมมาใช้งานในธุรกิจ Food Truck คือรุ่น Star Truck และรุ่น Space Truck ฉางอานเป็นรถบรรทุกขนาดเล็กที่มีโครงสร้างแข็งแรงทนทาน พร้อมด้วยเครื่องยนต์ที่มีสมรรถนะสูง ตอบโจทย์ผู้ที่คิดจะทำธุรกิจ Food Truck ทั้งเรื่องคุณภาพ รูปแบบและการใช้งาน 2 รุ่นนี้นะครับ ราคาไม่เท่ากัน ราคาของฉางอาน Star Truck เริ่มต้นที่ 438,500 บาท ส่วนรุ่นฉางอาน Space Truck ราคาเริ่มต้นที่ 348,500 บาท การสร้างธุรกิจ Food Truck นั้นยังมีอีกหัวใจสำคัญอีกประการ นั่นคือประการสุดท้ายคือประการที่ 3 ครับ ไอเดียออกแบบตกแต่งครัวเคลื่อนที่ ไอเดียการตกแต่งนั้น โดยเฉพาะร้าน Food Truck ที่มีการออกแบบตกแต่งอย่างเป็นเอกลักษณ์ สามารถสร้างแรงดึงดูดใจให้ลูกค้าสนใจธุรกิจ Food Truck ของคุณ อันดับแรกคุณต้องคิดคอนเซปต์ของร้านเอาไว้ เพื่อการออกแบบตกแต่งรถให้เป็นไปตามที่คุณคาดหวังไว้ไม่ให้หลุดคอนเซปต์ ซึ่งราคาโดยทั่วไปของการลงทุนตกแต่ง Food Truck เริ่มต้นอยู่ที่ 100,000 บาท ไปจนถึง 4-5 แสนบาท ราคาขึ้นอยู่กับแบบที่เจ้าของอยากได้ โดย Food Truck แต่ละคันจะใช้เวลาในการตกแต่งออกแบบประมาณ 1-2 เดือน ในขั้นตอนนี้เมื่อทราบแล้วว่า Food Truck ของคุณจะมีคอนเซปต์ใด ต้องการอะไรบ้างบนรถ ให้ลองติดต่อหาร้านที่รับตกแต่ง Food Truck แล้วเข้าไปคุยเรื่องราคาเรื่องสิ่งที่คุณอยากได้ การเข้าไปปรึกษาเรื่องการตกแต่งจะทำให้คุณรู้ว่าอะไรทำได้ อะไรทำไม่ได้ เนื่องจากรถบางคันมีข้อจำกัดที่แตกต่างกันออกไป ขอบอกว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับ แต่ละร้านจะรับปรึกษาเรื่องการตกแต่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ตัวอย่างนะครับ ร้านค้าที่รับตกแต่ง Food Truck ที่ทาง Thai Franchise Center รวบรวมมาให้ท่านมีคร่าวๆประมาณนี้ครับ โรงไม้คันนาน ชื่อร้านสุดแนวอย่างโรงไม้คันนานที่ออกแบบและตกแต่ง Food Truck แต่ละคันออกมาอย่างแนวสุดๆ ท่านสามารถ search Facebook นะครับ โรงไม้คันนานได้นะครับ เพื่อดูฝีมือและการตกแต่งลองดูนะครับ บริษัทที่ 2 คือ Truck Get Rich ทีมงานช่างมืออาชีพที่รับผลิตและติดตั้งหลังคารถกระบะ รถบรรทุกขนาดเล็ก ขนาดกลางสำหรับธุรกิจรถรับส่งสินค้า รถหลังคาตู้ทึบ และหลังคารถขายของเคลื่อนที่สำหรับธุรกิจแฟรนไชส์และกิจการค้าขายขนม อาหาร หรือเครื่องดื่มชนิดต่างๆ ก็ search เข้าไปนะครับ facebook.com/truckgetrich บริษัทที่ 3 นะครับ สีทองการช่าง รับผลิตโครงหลังคาให้กับรถหลากหลายประเภท รับรองคุณภาพอย่างพิถีพิถันทุกขั้นตอนพร้อมวัสดุที่ดีเยี่ยม รับประกันคุณภาพเหล็กและอลูมิเนียมจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน เพื่ออายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น Search นะครับ Facebook หลังคารถรังสิตสีทองการช่างได้เลยครับ ตอนท้ายนี้นะครับสำหรับบทความนี้ก็เป็นข้อเสนอแนะ และมีการรวบรวมทั้งในส่วนของการเริ่มต้นธุรกิจ Food Truck นะครับ การหาซัพพลายเออร์นะครับ การตกแต่ง Food Truck นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจฟัง Channel ของ Thai Franchise Center ไม่มากก็น้อยครับสำหรับท่านที่อยากติดตามความคืบหน้าธุรกิจ และความเคลื่อนไหว ข่าวสารข้อมูล สามารถติดตามผ่าน Line @thaifranchisecenter ได้ เพียง Search Line ID ใส่เครื่องหมาย แอดนะครับ ตามด้วย Thai Franchise THAI FRANCHISE แอดเพิ่มเพื่อน สามารถพูดคุยติดตามข่าวสารได้อย่างใกล้ชิดสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ท่านใดสนใจธุรกิจทั้งในและต่างประเทศ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารธุรกิจอย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว รวมธุรกิจไทย เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com